สวัสดีค่ะ วันนี้ Haruka ก็นำเกร็ดความรู้ดีๆ มาฝากเพื่อนๆ อีกเช่นเคยนะ โดยวันนี้ Haruka ก็จะมาเล่าเกี่ยวกับลักษณะของการบริการในรูปแบบของ omotenashi ให้เพื่อนๆ ฟังกัน ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย โดยรูปแบบการส่งมอบบริการแบบ1ต่อ1ของ omotenashi นั้น จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีผู้ให้และมีผู้รับ โดยทั้งสองฝ่ายจะต้องมีส่วนร่วมในการผลิตสินค้าและบริการร่วมกันค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การให้บริการในพิธีชงชา ซึ่งมักจะประกอบไปด้วยบุคคลสองฝ่าย นั่นก็คือผู้ชงชาและผู้ที่เข้ามารับบริการ โดยผู้ชงชาจะเสิร์ฟขนมให้แก่ผู้ที่เข้ามารับบริการก่อน แล้วจะรอจนกว่าผู้ที่เข้ามารับบริการจะรับประทานขนมจนหมด หลังจากนั้นผู้ชงชาก็จะค่อยๆทำการชงชาตามลำดับในพิธีค่ะ โดยเริ่มจากขั้นตอนแรกที่ผู้ชงชาจะใช้ช้อนตักผงชาใส่ลงในถ้วยชา แล้วใช้กระบวยตักน้ำร้อนใส่ในถ้วยชา แล้วนำสะเชนมาคนน้ำชาให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำชาแตกเป็นฟอง จากนั้นจะค่อยๆยกถ้วยชาเสิร์ฟให้แก่ผู้รับบริการค่ะ โดยที่ผู้รับบริการนั้นจะต้องมีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์งานบริการด้วยการรับเอาถ้วยชามาจากผู้ชงชาค่ะ ซึ่งผู้ชงชาจะวางถ้วยชาโดยหันลวดลายของถ้วยชาออกข้างนอก เพื่อให้ผู้รับบริการเห็นลวดลายของถ้วยชาค่ะ ซึ่งเมื่อผู้รับบริการได้รับถ้วยชาจากผู้ชงชาแล้ว ก็จะต้องยกถ้วยชาขึ้นด้วยมือขวา และวางถ้วยชาลงบนมือซ้าย พร้อมกับหมุนถ้วยชาไปตามเข็มนาฬิกา จนกว่าลวดลายของถ้วยชาจะหันออกข้างนอก โดยจะต้องให้ผู้ชงชาเห็นลวดลายของถ้วยชา แล้วค่อยยกชาขึ้นดื่ม และเมื่อผู้ที่เข้ามารับบริการดื่มชาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะต้องมีการเช็ดขอบถ้วยตรงบริเวณที่ดื่ม แล้วหมุนถ้วยชาให้ได้ 3 ครั้ง ในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา แล้วจึงค่อยวางถ้วยชาลงตรงจุดเดิม ที่ผู้ชงชาเคยวางไว้ให้ก่อนผู้เข้ารับบริการจะยกถ้วยชาขึ้น พร้อมกับกล่าวขอบคุณซึ่งกันและกันค่ะ ดังนั้นอาจกล่าวได้ว่า omotenashi นั่นก็คือลักษณะการส่งมอบบริการแบบมีส่วนร่วม ระหว่างผู้ให้บริการและผู้รับบริการ เพื่อสร้างความประทับใจให้แก่กันและกันนั่นเองค่ะ ซึ่งเพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะ เคยคุ้นเคยกับพิธีชงชาในอนิเมะในเรื่องไหนกันบ้างเอ่ย มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ Haruka ใต้คอมเมนต์กันได้เลยนะ วันนี้ Haruka ก็ขอตัวลาไปก่อนอีกเช่นเคยค่ะ เจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะ มาตาเน่